โครงการอุตสาหกรรมรักน้ำคลองนครเนื่องเขต เป็นหนึ่งในโครงการที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินการร่วมมือกันเพื่อสนองนโยบาย ไมล์ ในมิติที่ สาม การดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการดูแลแม่น้ำลำคลอง โดยได้ดำเนินการในพื้นที่คลองนครเนื่องเขต ซึ่งเป็นคลองที่ขุดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ ห้า แยกออกมาจากคลองแสนแสบ บริเวณแขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ไหลผ่านตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว และตำบลคลองนครเนื่องเขต ตำบลท่าไข่ ตำบลวังตะเคียน ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา มีความยาวประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ไหลมาเชื่อมต่อกับคลองท่าไข่บริเวณตำบลท่าไข่ อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา มีความยาวประมาณ หก กิโลเมตร ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำบางปะกง ในช่วงที่ผ่านมา ทางกรอและสอจฉะเชิงเทราได้ลงสำรวจพื้นที่พร้อมเก็บตัวอย่างน้ำในคลองนครเนื่องเขตจำนวน สิบ จุด พบว่าคุณภาพน้ำในคลองมีค่าปริมาณออกซิเจนละลายน้ำ หรือ ดี โอ และค่าความสกปรกในน้ำ หรือ บี โอ ดี ไม่เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพน้ำผิวดินประเภทที่ สาม นอกจากนี้ยังพบค่าแมงกานีสปนเปื้อนในแหล่งน้ำ ซึ่งสอดคล้องกับผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำของกรมควบคุมมลพิษ จึงได้ร่วมกันวางแผนงานการตรวจสอบโรงงานกลุ่มเป้าหมาย จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ โรงงาน ได้แก่ โรงงานในแขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร จำนวน ยี่สิบ โรงงาน และโรงงานที่มีน้ำเสียจากกระบวนการผลิตในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรจากคลองนครเนื่องเขต จำนวน ห้าสิบ โรงงาน โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ตรวจวัดคุณภาพน้ำผิวดิน โดยตรวจวัดความถี่เดือนละ หนึ่ง ครั้ง จำนวน ห้า จุด ได้แก่ จุดที่ หนึ่ง ซอยสังฆสันติสุข เจ็ดสิบเก้า จุดที่ สอง วัดปากคลองหลวงแพ่ง จุดที่ สาม วัดสว่างอารมณ์ จุดที่ สี่ ตลาดโบราณนครเนื่องเขต และจุดที่ ห้า สะพานบ้านหทัยการุณ สอง ตรวจสอบแหล่งน้ำใช้และปริมาณน้ำใช้ ตรวจสอบแหล่งกำเนิดมลพิษน้ำในโรงงาน ตรวจสอบประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสีย และการปฏิบัติตามข้อกฎหมายด้านมลพิษน้ำ กรณีมีการระบายน้ำทิ้ง จะตรวจสอบประสิทธิภาพการบำบัดและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้านน้ำทิ้งโรงงาน กรณีไม่มีการระบายน้ำทิ้ง จะตรวจสอบประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสีย ศักยภาพการรองรับน้ำทิ้งของโรงงานโดยไม่ระบายออก และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้านน้ำทิ้งโรงงาน สาม เก็บตัวอย่างและวิเคราะห์คุณภาพน้ำเสีย ก่อนเข้าและออกจากระบบบำบัดน้ำเสียน้ำทิ้งที่ระบายออกนอกโรงงาน สี่ ประเมินความเป็นไปได้เชิงเทคนิคของการจัดการน้ำเสียโรงงาน โดยใช้ผลการตรวจสอบโรงงาน และผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทิ้งเป็นแนวทางในการประเมิน หากตรวจพบโรงงานที่กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยมลพิษน้ำ พนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องสั่งการตามข้อกฎหมายพระราชบัญญัติโรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ห้า คัดเลือกโรงงานที่มีมลพิษสูง หรือมีการระบายน้ำทิ้งในปริมาณมาก จำนวน สิบ โรงงาน เพื่อให้คำแนะนำเชิงลึก เช่น การลดการใช้น้ำภายในโรงงาน การนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ และการเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสีย หก วิเคราะห์ผลการดำเนินงานโครงการ พร้อมทั้งประเมินปัญหา อุปสรรค และจัดทำข้อเสนอแนะจากการดำเนินโครงการ และ เจ็ด สรุปผลการดำเนินโครงการ และจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการ และทั้งหมดนี้ก็เพื่อการพลิกฟื้นคุณภาพน้ำในคลองนครเนื่องเขต ให้มีคุณภาพน้ำที่ดี ตามมาตรฐานคุณภาพน้ำผิวดินประเภทที่ สาม ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรกรรมได้ รวมถึงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโดยรอบโรงงาน เพื่อเป็นต้นแบบในการฟื้นฟูคุณภาพแหล่งน้ำอื่นๆในอนาคต เพื่อให้อุตสาหกรรมอยู่คู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน